เจ้าจำกันบ่ได้กะ
ปากดีอ่ะพุทธแท้ บอกเดี๋ยวดูด้วยกล้าคุณปู่ทวดหรือเปล่า
โอ้ยไม่เจอกัน
ไม่เจอกันนานมาก
เมื่อวานบอกว่าพ่อปู่ทวดมา อยู่ปฐมอโศกจะมาหาปู่ทวดไม่บอกไป
ใช่เปล่า
มานั่งใกล้ๆมานั่งใกล้ๆมานี่มา
เอามานี่ที่มานี่ที่มานี่เอามาหาหลวงปู่นี่มาลูกหัวทีม
มา
ไปให้หลวงปู่นวดที่นึง
เมื่อกี้โม้ว่าจะเอาระนาดมาเล่นโชว์ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอเล่นระนาดเป็นด้วยเหรอนิ่นน่ะ
บอกปู่บอกว่ายกระนาด
ชอบดนตรีไทย
ให้ปู่
ขึ้น
ครับ
ให้ลูกถือหน่อย
รถ
อ๋อ
นึง
ตีระนาดเอก
อันนั้นน่ะตีระนาดเอกเลย
ตาได้ค่ะ
แต่แม่แม่
มาดิมา
อ้าว น่าเหนียมเหนียมทำเหนียมเป็นผู้ชายเหนียมทำไม
มา
ไม่ผู้หญิงก็ไม่เหนียมเหนียมได้ไงผู้ชายมา
เอามาดิมา
มากับแม่มา
มา
มาสามคนพ่อแม่ลูกมา
มาแล้ว
โธ่
ปู่ว่าแล้วเมื่อกี้ราคาคุย
จะขึ้นรถบอกว่าปู่ยกระนาดขึ้นรถด้วย
แน่เอามาตีโชว์มึงดิ ฮะ ไอ้ปู่เขายกขึ้นมาแล้วก็เอามาตีโชว์ดิ
ตีได้ปะ
เอามา เลยได้กี่เพลง
นั่นแหละ
5 เพลงเดียวเอาเลยโชว์2 เพลงก็พอ
เปิด
ระนาดมาเลย
วิดีโอให้ดูว่าปู่ยกไม่ไหวแต่นี้
เปิด ยกระนาดมาไม่ไหวครับ
อะไรระนาดมันนิดเดียว
อันใหญ่พ่อท่านเป็นแบบมาตรฐานเลย
เหรอ
ฮะ
โอ้โห
หนัก
มือเล็กๆเนี่ย
วันนี้เองให้ผมหาซื้อไม้เป็นไม้เนื้อแข็งเป็นแบบอันนี้สิสบาย
โอ้โหเล่นไม้แข็งเลยไม่ใช่ไม้นวมเลยโอ้โห
เขาว่าเขาอย่าเอาแบบขนอิน
ถ้าทางมันจะเอาอย่างเงี้ย ลองดู คนมันชอบตัวไหนปล่อยมันเถอะ ให้มันทำเลย ฝึกเลย นี่แน่โอ้โห
เขาเป็นไมค์ของกล้องนะครับ
ฮะ
อ้าวเล่นลายไอ้นั่นนี่นั่นเนี่ย
ผิดเพลงผิดเพลง ผิดเพลงเอาผู้แท้ไปขยับให้ดูดิ
เดี๋ยวนี้เพลงอะไร
นี่เพลงอะไรครับ
เพลงไอ้นั่นเพลงไอ้ โปงลาง
ลายโปงลาง
โปงลางลายโปงลาง
ลายโปงลาง
นี่มานี่มา
เออ
ใช่ไหม
แต่ว่านี่ไปที่ตาโศกได้เลย ไปเข้าวงที่ตาโศก
ฝึกเก่งๆเดี๋ยวมีงานหลวงปู่ไปโชว์เลย บนเวทีใหญ่อะ
นี่นี่ นี่ ลงโกด้าเปิดตึงตึงเต็งเลย
แต่ตอนนี้เขาร้องนี่ทรงอย่างแบด
ไอ้สองอย่าง
อย่างแบด
ลืมถามว่าพ่อครูเล่นดนตรีเป็นเปล่า พ่อครูเล่นดนตรีเป็นเปล่าครับ
มันไม่จะเรียกว่าเป็นก็ไม่เป็นหรอกเรียกว่าเล่นดนตรีไม่เป็นนะ
ใช่ป่ะเอามาดิเอามาให้พ่อ
อ๋อเพลงนี้ เขาจะมาโชว์เพลง
เล่น
มันให้อยู่ไหมพ่อ
นี้
เป็นโนเป็นเพลงบ้างนิดๆหน่อยๆแค่นั้น
มา ใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่เพลงนี้อีก
ไม่เป็น
สงสัยจะเอาทรงอย่างแบด
ถือว่าไม่เป็นอ่ะ
เพราะเมื่อตอน
แต่เล่นไปงั้น
เล่นไปงั้น
เป่า
ใช่ไหมเอาไหม
หมออีกเป่า
ให้
อ๋อ
ไป
อยู่ไหม
เพลงนี้
เอามาให้พ่อหน่อย
หูลุกลำบากหูลุกลำบาก
เขาอยากให้โชว์เพลงนี้อะไร
อ่ะ
มาเครื่องรถอ๋อขับรถ อ๋อขับรถ
ไม่
เอาไหนบอกคิดถึงปู่ทวด
ดีแล้วผมว่า
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ฝึกหน่อยเป็นคุณอินเลย ใช้ได้
เพราะในอธิบายให้เห็นว่าในยุคของขุนอินเนี่ยมันมีครูสอนอีกอันหนึ่ง สองอันนี้มันมีความต่างกันอันนี้เป็นอ่อนหวานอ่อนโยนขุนอินแข็งกระด้าง เล่าอยากให้เขาดูเปรียบเทียบให้เขาไอ้นี่ เพราะบ่นถึงพ่อท่านตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ <laughs> แต่มีโควิดเล่าไปพวกผมอยู่ในอัตราเสี่ยงสูงเพราะในไม่อยากเป็นพาหะ
ของใครบ้างเนี่ย ของใคร
ตอนนี้มันค่อยชั่วแล้วโควิดมันคลายแล้ว
สององค์
มันน่าจะที่จริงก็ปล่อยมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
นี่ถือว่าสององค์นี้แจกง่าย
ปลดแต่คนมันก็ยัง ไม่ไว้ใจแล้วมันก็ยังมีโรคยังมีติดต่ออะไรต่ออะไรเขาก็เลย ก็ อีกหน่อยมัน ก็คงปีนี้แล้ว66นี่มันคงหมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูอีก
มันคงจะ เป็นสามัญแล้ว
เป็นของใคร
ต่อไปก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาก็เป็น เหมือนไข้หวัดธรรมดา
มี
เก่งเลย ไม่น่าเชื่อ
ทำไมอ่ะทำไม
แต่ผมไม่
เงียบมา
ใช้เหลือกตาดูหลวงปู่
มีจะเล่น
เขาดูเขา
เสียใจด้วย
คนนี้
อ๋อไม่มีอะไร เพราะท่านช่วงโควิดผมก็ได้รวบรวมเอาหนังสือพ่อท่านมา
ดี เจอตัว
5-6 เล่ม
จำ
ตั้งแต่สัจจะชีวิตสมาธิพุทธ ธรรมที่เป็นพุทธ ล่อคนจะมีธรรมะได้อย่างไรทำมาแล้วรวบรวมเป็น ผมพอดีไม่มีเวลาทำเล่มใหม่มาเล่มนี้เป็นเล่มที่ว่าเป็นฉบับล่าง
โอ้โห
เอารวบรวมเคล็ดวิชาพ่อท่าน
โอ้โห
ออกมา
จะไม่บอกใครชนะสำนักอื่นรู้แล้วเสร็จเลยนะอย่าไปร่วมรู้ให้สำนักอื่นรู้ได้นะ
สำคัญขโมยคัมภีร์ออกไปเลย
เคล็ดวิชา เขาเคล็ดวิชา
ฝากให้พ่อท่านตรวจวันนี้มันยังเป็นชื่อเล่มว่าก้าวตามพ่อ เพื่อว่าเป็นรูปคำรวมคำสอนของพ่อท่านจากหลายๆอย่างตั้งแต่ เกิดตั้งแต่ความทุกข์เรื่องอะไรเนี่ยฮะไล่มา เพราะว่าผมเองรู้สึกว่าในหนังสือพ่อท่าน 5-6 เล่มนี้
ท่านดูจากไหน ดูจากไหน YouTube
จะมีส่วนหนึ่งเนี่ย ซ้ำๆๆหมดเลยผมนึกว่า
มันก็
ดู
จุดนั้น
ซ้ำกันอยู่นั่นแหละมันขยายความจากเกิดแก่เจ็บตายและจิตศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นแหละ
ดูคนตอน อ๋อคนละที แต่ไม่รู้นะ
โอเค
แต่
คนละ
ขยายออก
พ่อท่านจะละเอียดและไม่โยนิโสนี่มันจะไม่ได้ไม่มนสิการมันจะไม่
สไตล์ผมดูทุกซีซั่นเลย ทุกซีซั่น
ขยายออก
ได้เลย
ดูบทบาทที่นั่นในหนึ่งจักรวาล
ไปมันก็ทิ้งตอต้นตอไม่ได้ไง
ครับ
มันก็เลยมันซ้ำ
หนึ่งจักรวาลมันเป็นมือจักร
ต้นตอมันก็ต้องเอาไว้เสมอก็เลยเหมือนกับผู้วนซ้ำอยู่นั่นเอาก็
ก็เมื่อวาน
ดูก่อน
ขยาย
ตอนนี้
เอาที่ก็ขยายเอามาตั้งต้นที่นี่ขยายไป
ดูตอนถ่ายรูปเขาถ่ายรูปโอ้
จะตั้งต้นมาเชิญออกไปมิตินี้ก็
บี
กลับมาใหม่ มาศีลสมาธิปัญญากลับไปเลยมันวน
ต้องดู
ซึ่งมันละเอียดมากและมันจำแนกออกมาเป็น หลายๆมุมมอง
เร็ว
มา
ผมเองเห็นประโยชน์
ทีมงาน 30
ศีลไอ้นี่มันมาจากวิมุตติมรรคอะไรอย่างในพระไตรปิฎกก็มีศีลแยกออกเป็น 10 อัน
70 กว่า 70 แล้ว 74 หรือ
เนี่ย
อันนี้ในหนังสือวิมุตติมรรคนะ
70
เขาก็เอาไปจากพระไตรปิฎกกันแหละ
ฮะผมดึงมาครับ
เยอะมาก ผมนี่70
ศีลจาก10 อย่างเนี่ย
โอ้โห
ก็อยู่ในพระไตรปิฎก
เยอะดีเหมือนกันนะ
เล่ม24นั่นแหละ
ที่เขาเคยร้องเพลงว่าเพลง
แล้วผมก็เอาเรื่องมงคล
ใช่ไหม
มีหลายเพลง
38ของพ่อท่านที่ทำเป็นแผ่นพับเนี่ย
ก็ในทีวี ความจริงไงเพลงสุดท้าย
มาทำลงใหม่เพราะว่า
อ๋อ ทำไปเก่าแล้ว
เล่มนั้นเองเนี่ยมันจะเป็นตัวเช็คว่าวันนี้เราไอ้นี่ยังไงอยู่ใน
ใช่มัน
ถูกไหม
ก็พัฒนาขึ้นไปตามขั้นตอน
เปิดลูก
ตอนแรกนั้น
เนี่ยฮะล่อทำมาเป็น
เพลง
อ๋อ
รูปในหน้าหลังของมงคล38ผมทำเป็นรูปวงกลมเป็น วงว่า กันทั้งหมดนี้ เราเอาเรื่องนิยามแห่งชีวิตของพ่อท่าน
เห็นว่าท่านวันนี้ท่านเดินเนี่ย
นะ
เห็นว่าท่านเดินทำมาแล้ว
ธาตุห้านิยามห้า
นิยามชีวิตในสรุปไปเยอะนะ
ฮะพ่อท่านครับอันนี้ผมทำมาเป็นวงกลม
เดินทางมาแล้วไม่เหรอ
สรุปอะไรไปเยอะอีกนิยามชีวิต
เอาข้อสรุปพ่อท่านที่ว่าเป็นปฏิวัติที่หนึ่งรอบที่หนึ่งเป็นอะไรหนึ่งถึงอะไรเนี่ยฮะ
จะจบยัง
ทำเป็นอย่างนี้เพื่อให้เข้าใจเพราะคนสมัยนี้
เล่มหนึ่งไม่จบหรอก ทำไม
เข้าใจในแบบหยาบมากก็เลยต้อง
อ่านแล้วมัน ผมว่าไม่ค่อยซับซ้อนอ่ะ
อ่านแล้วเขา
ไม่ผมดูแต่ผมนึกว่ามันจะซับซ้อนมันจะแบบ
ไม่จับประเด็นอย่างนี้ฮะผมเลยมาทำให้มัน
ทำให้ผมแบบเครียดแหละ
ดีดีดี เอกที่จริงเป็นเล่มๆเงี้ยรวมแล้วก็พิมพ์เล่ม
อ่านแล้ว อ่านแล้วเบื่อ
ออกให้
เอออันนี้อ่านแล้วไม่เบื่อแต่ว่ามัน
เล่มเล็กๆอยู่นี่ดีเล่มใหญ่ๆคนมันไม่ค่อยสู้แล้วเดี๋ยวนี้
ทำให้เราเห็นว่า
ไม่ค่อยอ่านกันอ่าน
คือเราดู
เดี๋ยวนี้คนอ่านน้อย
เนี่ยนะ
อะไรแต่
ลงครับ
น้อย
นั่น
เนี่ยผม
ลง
นึกว่าครบเรานึกว่ามันมีความซับซ้อนมันมีความพิจิตรพิสดาร
ก็พวกผ่านทำผมว่านี่เป็นแค่พื้นฐานเองนะ ยังไม่ไปไหนบอก
ดูว่ามันพิสดารหมด
นี่อย่างนี้รวมๆแล้วเนี่ยเอาไปพิมพ์ได้เนี่ยทำเป็นเล่มเล็ก
มันเป็นอะไรเป็นอะไร
พิมพ์ลง
เป็น
เผยแพร่
ก็เป็นความคือ
ไม่เร็ว
ถ้าเราพูดว่าอ๋อ
ไม่ได้
เนี่ยพอมงคลเสร็จก็เข้านิยามห้า
ไอ้อย่างเงี้ย เวลาแปะ เซต พูดง่ายคือเซตสังคมที่ว่า
เนี่ยทำสิ
เองต้องมีดีไซน์
พอมีทุนรอนเจ็ดมาทำ
เองต้องมี เองต้อง
ต้องให้พ่อท่านตรวจก่อนนะครับว่าผมเองไม่รู้ว่าผมอ่านแล้วผมเข้าใจสรุป
ก็คือตัวเนี้ยคือตัว แปลกใช่ไหม เออ มันก็เลย
เอ
ย่อ
พิสดาร
าเดี๋ยวอาตมาเอา
ได้แค่ไหน
โอเค
ผม
พิสดารคือ
ตรวจให้มีอะไร มันไม่บริบูรณ์ก็แก้
พิสดาร
อันนี้เอามาหน้า
ไข
ผมรู้สึก
หลังนี่เรื่องวิเวกห้าที่พ่อท่านวิเวกสามที่พ่อท่านเทศ
ก็เราอยู่ อย่างนี้ไอ้ อยู่ในภาวะที่ท่านเขียนอยู่แล้ว
แล้วผมเองเห็นว่าสำคัญผมเลยเอามา
ใช่ไหม
สรุปย่อไว้
แล้วผมมันมีตั้งแต่ ผมมี แรงกล้าตั้งแต่เข้ามาโลก แรงกล้าโอ้โห ผมเข้า กลัว แบบ เรากดแรง
ชัดเจนก็ชัดเจน
แล้วใน
เรามีกิเลสอ่ะใช่
พ่อท่านเองยังมีบอก
มีกิเลสเรากลัว
เคล็ดวิชาไว้เยอะนะฮะผมว่ารวบรวมเห็นว่าตรงนี้มันมีสำคัญผมว่า
ใช่ใช่ดีเนี่ย
ผมไม่ได้อยู่ในสนุกกว่า
ดึงมาลงหลายๆจุดรวมมัน
ผม
จะใช้ชื่อให้มันร่วมสมัยกับโกเล้งเลยบอกเคล็ดวิชาก็ได้
คนคืออะไรอาจจะสนุก
เคล็ดวิชา
<laughs> ตั้งชื่อว่าเคล็ดวิชา ของพระพุทธเจ้าพุทธศาสนา ได้เดี๋ยวก็ดีเนี่ย
อันไหนถ้าพ่อท่านเห็นว่าไม่เหมาะควรหรือว่ามันไอ้นี่ไปพ่อ
ผมไม่รู้ว่าสอบหนังเรื่องหนังเรื่อง
เล่มสามแล้วไม่ออกเล่มสี่
ท่านก็ บอกได้ตัดออกได้หน้าไหนหน้าไหน
เอาเดี๋ยวอ่านดูละเอียดอีกที
ก็รบกวนท่านวินไทย ถ้าตรงไหนไม่ถูกก็ลบออกบอกผม
มี
ไฟล์
เป็นไฟล์
ไฟล์อยู่แล้วใช่ไหม
อย่างนี้เก่งสิใช่
ฮะไฟล์ผมมี
แก้แล้ว
เรียนคอมพิวเตอร์
อยู่แล้ว
ก็บอกไปเลยได้ใช่ไหม
เก่งเรื่องนี้
ได้เลยครับบอกหน้าไหนหน้าไหนตรงไหน
โอเคโอเค โอเคโอเคไม่มีปัญหา
ผมไม่ค่อย
ส่ง
ผมไม่ค่อยเล่นเลยนะ
เดี๋ยวอาตมาตรวจก่อน
ฮะ
ส่งไฟล์มา
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวอาตมาตรวจแก้ให้เดี๋ยวส่งไฟล์มา
ผมทำเป็นวิดีโอนะฮะ วิดีโอกับทำเป็นวิดีโอแล้ว ค่อยก๊อปวิดีโอลงใน Word
นี่เหรอนี่เป็นแบบ
ว่าเผื่อมันไอ้นี่มันเวลาแก้ผมจะได้แก้ได้ไอ้นี่จัดรูปแบบ
ท่านเอามา เหรอ เขียนเขียนใหม่
ไม่ใหม่
ว่าอย่าไม่ให้มันเลย50หน้า
ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวพ่อนั่นแก้ในนี้ แล้วเดี๋ยวผมถ่าย
เราท่านถ่าย
ให้คุณเอาไปไอ้นั่นลงไปก็ลิงก์กับทางตุ้ยไป
เพราะว่าไอ้รูปเก่ามันรูปมันขาวอ่ะ
เพราะนั่นแก้ในหนังสือ
เพราะว่า
นี่ไงเล่มนี้
ครับแล้วเดี๋ยวผมส่งถ่ายรูปส่งให้
ถ่ายรูปส่งเลย
แก้ในมันชัดดีแก้ไอ้นี่มันจะหายไปมันไม่รู้
หนังสือเล่มนี้มันน่าจะกี่ปีแล้ว
ไม่งั้นพ่อเขียนเป็น PDF
แก้ในนี่ดีมัน
เปลี่ยน
แล้วส่งเป็นไฟล์มาด้วย
มีขีดมีขีดมีเขียนมีกี่องค์
เพราะว่า พอ
ไม่ถ้า bestseller เนี่ยนะคนตุแล bestseller กว่านะ
ท่านตรวจแล้วเนี่ยพ่อจะได้เริ่มทำงานแล้วในการอบรมที่ผาธรรมพ่อจะใช้อันนี้
แก้ดูว่าอะไรมันพอเราจะต้อง
มันจะแบบเขาเรียกอะไร คนทั่วไปอ่าน
ทบทวนเราต้อง แก้อีกไหมถ้าไม่แก้เลยก็
ง่าย
แต่คงมีบ้างเราต้อง
ไอ้คนตุแลมันเล่มปรมัตถ์เลยนะ
มาเห็นรอดทุกสักลาย
ใช่ไหมจิตเจตสิกเลยใช่ไหม ทีนี้
ต้องแก้บ้าง
มันยังไม่รู้จิตเจตสิกนะ
อย่างหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งเนี่ยผมว่าเรียนท่านสมาหิตโตท่านฟ้ารู้ว่าท่านมัน50 หน้าจริงแต่หน้าหนึ่งเนี่ยใช้ในการ
มันเริ่มปูพื้น เนี่ยเล่มนี้น่าจะออกเยอะๆ เยอะ
เราอยากให้ผ่าทำเป็นการอบรมในเชิงกวดวิชาเราให้ทุกคนมา
คนตุแลเยอะกว่าคนตุแลเป็นแสนเล่มอ่ะ
นั่งหัดนึกไม่ใช่ฟังธรรมอย่างเดียว
แต่ไอ้เล่มนี้คนก็มีคุยคนตุแล
ถ้าฟังอย่างเดียวเราไม่นึกไม่ทบทวนเพราะอย่าฟังแล้วมันก็ แค่นั้นไอ้นี่เป็นอะไรยังไม่รู้เหมือน บอกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยโอ้คอร์สหนึ่งได้4 วันเนี่ยนะ
เนี่ยผมว่าเล่ม
ไม่เลย 3หน้านะคุยไม่จบนะ
อย่างเงี้ยง่าย ผม ให้ผมเลือกอ่านผมยังอ่านเล่มนี้มา
เราทุกคนต้องหัดนึกต้องนี่พออ่านปัญญาแปดหลวงพ่อท่านปุ๊บ
มันเหมือน อะไรเขาเรียกอะไร มัน
โอ้
เหมือนฟังเทศที่
ไม่ใช่ฟังอย่างเดียวต้อง
คุณ
ซักถามเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้นี่ด้วย
อะไร พระเจ้าเทศเลย
ก็นี่พระเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นนะคนหนึ่งก็สอง
อะไรนะ ไอ้ หลวงพ่อ
แต่คนอ่านแล้วมันเพลินๆก็ในสูตรต่างๆท่านก็บอก
เทศ ไม่ใช่เทศตลอดเลย เจ้าเทศตลอดเลยที่เทศให้พวกนี้ฟังอ่ะ
ต้องฟังแล้วฟัง
ไอ้เอสพีบุตรฟังอ่ะ
แล้วฟังสัทธรรม
ทานศีลภาวนา
จากสัตบุรุษ
อะไรนะ
ฟังสัทธรรมจากสัตบุรุษ
มาฟังศีล
ได้เกิดสัทธรรม
อะไรนะ
สัทธรรมแล้วจะเกิดศรัทธา
หลวงปู่พี่คาถา
ก็ต้องทำให้ศรัทธาบริบูรณ์
ไอ้เนี่ย มันลึกซึ้ง
ฟังจนศรัทธาบริบูรณ์
นี่ผมชอบสไตล์อย่างนี้
สัทธรรมถึงจะบริบูรณ์
ถ้าว่าไปแล้ว ผมชอบสไตล์อย่างหลวงปู่พี่คาถา
สัทธรรมบริบูรณ์แล้วถึงจะ คบสัตบุรุษให้บริบูรณ์
ตอนผมทำผมก็คิดว่าตัวนะ
คบสัตบุรุษบริบูรณ์
ไอ้เล่มนั้นเลยเล่มที่
ก็ถึงจะได้
เป็น
ย้อนมาอีกมาเป็นได้สัทธรรมบริบูรณ์ได้
อะไร พุทธอะไร
ศรัทธาบริบูรณ์ จึงจะมาโยนิโสมนสิการบริบูรณ์
ที่ผมพิมพ์ล่าสุด
และถึงจะปฏิบัติ ได้บริบูรณ์ ไม่งั้นมันไม่สมบูรณ์หรอกมันไม่บริบูรณ์หรอก
อันนี้สง คาถาผมชอบฟังสไตล์นี้
แต่คนเขาเพลินนะเพลินไม่ละเอียดพอ
ไม่มันเบื้องต้นท่าทางปากแล้วก็
ไม่เห็นความสำคัญ มันเบื่อมัน
ปรมัตถ์มัน
ไม่ค่อยขยันพอ
แล้วแต่ใครเลยความเห็น
ก็ตอนนี้อย่างอ้อยเองก็
พวกสงสายเดี่ยว ไม่เหมือนพวกใส่จิตเจตสิก
ดีขึ้นในหลายอย่าง ใจร้อนไม่ใจร้อนหายโกรธอะไรเนี่ย
มันแล้วไปเป็นไง แต่เราก็
ก็
เล่นได้
บอกว่า ไอ้นี่แต่ผมว่าติงเขาแรงๆเวลานี่บอกว่าอ้อยตรงนี้มันโกรธไปนะอะไรเนี่ย
เพราะว่าพูดง่ายๆว่าแล้วแต่ปรมัตถ์ ปรมัตถ์ ฟัง
เขาเจริญในธรรมดี
หลวงปู่คาถาสนุก พ่อท่านก็เล่นเพราะว่า
มีอะไรคุยปู่ทวดไม่อย่าได้ไปเดี๋ยวปู่ทวดจะได้ทำ ไปให้ปู่ทวดผมนิดนึงไปจับตรงนั้นไป ปู่พาไป
มาที่เอา โอ้ยทำไมอ่ะ ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยโอ้โหไม่กล้าเลย
สู้ตันหยงไม่ได้นะ
ไม่กล้าเลยเนี่ย
บ่นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
แซ่แท้แท้เลยโอ้โห อ่ะ
คิดสรุปคิดถึงปู่หรือปู่ทวดหรือคิดถึงน้ำตก
เฮ้ยที่นี่ก็มีภูเขาแล้ว
ส่วนเรื่องนามสกุลนี่พ่อท่านให้มาสองชื่อพุทธคุ้มพงษ์พงพึ่งพุทธ เปิดลูกพระเรื่องเป็นพุทธคุ้มพงษ์คู่ฟ้าเอาพงพึ่งพุทธ อย่างนี้เดี๋ยวเราไปจะได้ไม่
ปู่จะได้พักผ่อน
อ่า
วันหน้ามานัด
กำลังจะ7 ขวบ
ปู่จะพาตันหยงมาด้วย
อีกเดือน เดือนหน้า7 ขวบ
7 ขวบ เข้า7พอดี
ต้องหาไปยิงไม่คนหนึ่งทีถึงจะสนุก
พอแล้วค่ะท่าน
แค่นี้ก็เมื่อย
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อไม่เกี่ยวตัวเองอะ
เขาไม่เอากัน
เนี่ยพ่อท่านผมเองอยู่ตอนนี้ก็กดจะเสียก็เลยมีเวลา
ตอนแรกเดินมา
ผมเองเห็นหนังสือ
พอมาถึงบันไดหยุด
นึกอะไรขึ้นมา
แล้วมันเป็นหลักที่ว่าไม่ได้ภาษาแบบไอ้นี่ผมก็เลยสรุปย่อ ออกมา อย่างเรื่องกรรมฐาน38อะไรเนี่ยก็ให้คนใจแล้วผมเองพอทำนี่เสร็จ ผมจะเอาของพ่อท่านที่พ่อท่านสอนในเรื่องกรรมฐานเรื่องกสิณเนี่ย ใส่ลงไปในเปรียบเทียบว่า มันเป็นยังไง
เล่นเปียโน
เล่นอะไรก็ได้
เดี๋ยวมาร้องเพลงให้น้องครู
ชอบ
ไม่ร้องเพลง
ไม่ร้องเพลง
ไม่ร้อง
เล่นเอาเล่นระนาดเลยเอา
เล่นระนาดเล่นเปียโน
สนใจไหมบูรณภาพ
ตอนแรกเดินมาอย่างอาถรรพ์เลยบันได
ไม่มาใหม่พูดแท้เลยมาใหม่นะครับ นะไม่มาใหม่
คนมองเขาเยอะ
คนมองเยอะ
ตัดคุยกัน
นั่งนึกหันหลอนทานอยากคุยเลยปู่ทวด ถามว่าอย่าเอาอะไรมาถวายปู่ทวดเอาคิวบิกไอ้โลหมุนหมุนหมุน
อยู่ไหนอ่ะ
คิวบิก
รูบิกที่ไหนอะ
รูบิกรูบิก
ไม่เจอรูบิก เพราะว่าปู่ทวดอย่าได้ฝึกสมอง
ชอบเล่น
ไปอย่าได้ไม่กลัว
โมทนา
ไม่กลับหลวงปู่หนูกลับไปกลับ
น้ำดื่มหวังดี
กลับเลย
ใช่ไหม
กลับกลับกลับ
สาธุครับเอาป่ะ เอาไหมไม่เอา เอาไหนเอาไหน
กลับกลับกลับ
ฮะ
นั่งดีนั่งนั่งดีกลับยังไง
เออ สาธุ
แล้วองค์นี้ล่ะองค์นี้
กราบดิ
กราบสวย
กราบดิ
เออ ทำไมชอบไดโนเสาร์อ่ะ
อ๋อไม่เมื่อกี้
เชื่อเขาจะต้องไดโนเสาร์เท่านั้น เขาบอกเขาเป็นไดโนเสาร์
ไป ไป
เหมือน
ไปมาใหม่
เหมือนเจ้า
มาใหม่เอาไว้มา
ดูดี
แล้วเนี่ย
ไดโนเสาร์นี่มีเป็นคอกเลยที่บ้าน
เออเหมือนดูดีอ่ะตอนนี้มันกระผมนะ จำได้หมดเลยอ่ะ